สิ่งเดียวนะคะที่จะทำลายชีวิตคุณได้คืออะไรรู้ไหมคะคือตัวคุณเองค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะมันไม่มีอะไรค่ะที่คุณจะทำไม่ได้หากคุณไม่ลงมือทำค่ะหลายคนนะคะชอบแบบว่าโทษคนนู้นคนนี้โทษตัวเองบ้างหรือว่าตัดพ้อตัวเองบ้างนะคะแต่ว่าสิ่งนั้นนะคะมันไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นค่ะเพราะอะไรคะมนุษย์เรานะคะสามารถที่จะเป็นทุกอย่างได้ตราบเท่าที่เขาอยากเป็นค่ะคุณอยากเป็นหมอคุณก็ทำได้ค่ะถ้าคุณไปเรียนหมอคุณอ่านหนังสือคุณพาตัวเองไปเฉียดความฝันค่ะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณนั่งอยู่เฉยๆไม่ลงมือทำนะคะหาข้ออ้างทำนู่นทำนี่ไม่ได้สักทีเพราะว่าตัวเองเนี่ยมีข้อจำกัดเยอะแยะเต็มไปหมดค่ะแบบนี้ชีวิตคุณก็จะไม่ไปถึงไหนค่ะดังนั้นนะคะมันจะมีใครมาทำร้ายคุณได้ค่ะถ้าตัวคุณไม่ทำร้ายตัวเองค่ะวันนี้คุณลองตรวจสอบตัวเองดูนะคะว่าคุณน่ะกำลังทำร้ายตัวเองอยู่หรือเปล่าชีวิตคุณเนี่ยมันยังไม่ดีพอเพราะว่าคุณมัวแต่โทษคนอื่นแต่คุณไม่ลงมือทำอะไรหรือเปล่าวันนี้นะคะครูอยากให้ใครนะคะที่มีเป้าหมายมีความฝันนะคะอย่าปล่อยให้ชีวิตมันดำเนินไปโดยที่คุณไม่ลุกขึ้นมาลงมือทำอะไรเลยนะคะดังนั้นนะคะวันนี้นะคะหลังจากฟังคลิปนี้จบนะครูอยากให้ทุกคนนะคะไปลงมือทำค่ะเพราะไม่มีใครทำร้ายเราได้นะคะถ้าคุณไม่ยอมมันค่ะและนี่ก็คืออาหารสมองสองนาทีนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครูได้ที่เพจ Passion to Win นะคะ